สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเมนูคุกกี้ง่ายๆกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีแค่คนให้เข้ากันนะคะ เป็นคุกกี้รสกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกัน ส่วนผสมแรกเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อัตราส่วนจะขึ้นให้ที่คำอธิบายด้านล่างนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผงฟูค่ะ เกลือกลิ่นวานิลา แล้วก็ไข่ค่ะ สำหรับท็อปปิ้งนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลย ในคลิปนี้จะใส่เป็นงานะคะ งานำไปคั่วก่อนนะ แล้วก็ลูกเกด แล้วก็คอร์นเฟลกค่ะ ส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเนยสดค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครจะใส่เป็นเนยสดรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้ ค่ะ เริ่มต้นเรานำแป้งผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำน้ำตาลทรายใส่ลงในชามผสมตามด้วยเนยค่ะ เนยอาจจะพักไว้ในอุณหภูมิห้องให้เขานิ่มสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องตีไฟฟ้าเนาะ ใช้เป็นตะกร้อตีไข่แบบนี้ตีค่ะ ก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ 1 ฟองนะ แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มความหอมให้คุกกี้เรา เรานำกาแฟมาผสมกับน้ำร้อนสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ใครที่ไม่กินกาแฟนะคะ ไม่ได้อยากได้รสชาติของกาแฟก็ไม่ต้องใส่นะ ค่ะ ในคลิปไม่ได้ถ่ายตอนใส่กลิ่นวานิลาให้นะคะ อันนี้สามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้เลย หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากใส่กาแฟแล้วคุกกี้ของเราจะหอมมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งใส่ลงไปค่ะ อย่างที่บอกสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ คุกกี้ใช้เวลาในการทำไม่นานนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ทำง่ายด้วยนะ ค่ะ เมื่อร่อนส่วนของของแห้งใส่ลงไปแล้ว เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นใส่ท็อปปิ้งนะคะ ใส่งาดำค่ะ นี่นำไปคั่วก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยลูกเกดค่ะ ใครชอบแบบนิ่มๆก็นำไปแช่น้ำร้อนสัก 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่คอร์นเฟลกค่ะ คอร์นเฟลกบีบสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาคนเขาจะได้เข้ากันได้ดีนะ สำหรับท็อปปิ้งนี่เราใส่ได้ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ จะใส่เป็นธัญพืชอื่นๆก็ได้ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เป็นถั่ว เป็นอัลมอนด์อื่นๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันประมาณนี้ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้เนยเขาเซ็ตตัวนะคะ ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนำออกมาค่ะ เราจะใช้ช้อนตักนะคะแบบนี้ แล้วก็ปั้นก้อนกลมๆค่ะ สำหรับการขึ้นรูปคุกกี้แล้วแต่เลยนะคะ ใครที่มีสกู๊ปไอศกรีม ก็สามารถใช้สกู๊ปไอศกรีมตักก็ได้นะคะ พยายามให้ขนาดของคุกกี้เนี่ยเขาไซส์ใกล้เคียงกันเวลาอบเขาจะได้สุกพร้อมกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้สกู๊ปไอศกรีมเนาะ จะใช้วิธีการใช้ช้อนตักแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยทุกคนทำได้ที่บ้านนะ ค่ะ กะไซส์ให้ใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะ ลูกประมาณนี้เราก็วางบนถาดค่ะ ถาดรองกระดาษไขไว้ก่อนนะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ อบอุณหภูมินะคะ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาที อุณหภูมิแล้วแต่เตา เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันนะคะ อบเสร็จสุกออกมาก็จะได้หน้าตาตามภาพเลย สำหรับสูตรที่ให้ไปสูตรนี้นะคะ จะทำคุกกี้ออกมาได้หลายชิ้นเลยนะคะ สามารถเก็บใส่กระปุกไว้กินได้นานๆเลยค่ะ หรือจะทำเป็นของฝากของขวัญก็ได้นะคะ ในคลิปนี้อบแค่รอบเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กรอบเนี่ย สามารถนำมาตั้งให้เย็นก่อน แล้วก็นำไปอบไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ใช้ไฟต่ำๆนะ ใช้ความร้อนต่ำๆค่ะ ค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเรียงบนตะแกรงแบบนี้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วค่อยเก็บใส่ภาชนะนะ ค่ะ นี่เลย เสร็จสุกออกมาแล้วค่ะ สามารถเก็บไว้กินได้หลายวันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหักดูเนื้อด้านในนะคะ สำหรับสูตรนี้เนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในนะ ใครชอบหวานเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ หรือว่าจะลดน้ำตาลลงก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะ ค่ะ เนื้อออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูคุกกี้หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ หากเพื่อนๆชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ